สวัสดีครับ นี่คือช่องดวงอินไซต์ ผมหมอกาลิเลโอ วันนี้ผมจะพาคุณเข้าไปดูดวงชะตาในมุมที่ลึกกว่าคำทำนายทั่วไป การทำนายในคลิปนี้ไม่ใช่การชี้นำชีวิตใคร แต่เป็นการอ่านจังหวะของเวลาผ่านหลักโหราศาสตร์ไทย พร้อมเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ในการแก้ไขดวงชะตา เมื่อเรารู้ว่าดวงเราจะเป็นยังไง เราสามารถแก้ไขผ่านมันไปได้ ผมจะวิเคราะห์จากการเดินของดาว จากตำแหน่งจร และจากความหมายเชิงโหร ไม่ใช่เพื่อให้คุณกลัว แต่เพื่อให้คุณรู้เท่าทันจังหวะชีวิต ถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าบางประโยคเหมือนพูดกับคุณโดยตรง นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะคุณกำลังอยู่ในจังหวะเดียวกับดาว ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มอ่านดวงอย่างละเอียด ทีละชั้น ทีละมิติ ของลัคนาตุลในเดือนมกราคม 2569 กันเลยครับ ตัวตน แกนชะตาชีวิต และชะตาของลัคนาตุล คนที่คิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ ลัคนาตุลธาตุลมจะแสดงออกในรูปของคนที่คิดถึงคนอื่นก่อนตัวเอง อ่านสถานการณ์เก่ง รู้จังหวะพูดเป็น ทำเป็น ให้ความสำคัญกับความสมดุลและความยุติธรรม ถ้าดูตามโหราศาสตร์ไทย ลัคนาตุลเป็นหนึ่งในลัคนาที่ชีวิตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยตัวเองเพียงลำพัง แต่ถูกกำหนดด้วยคนรอบข้างอย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นดวง ลัคนาตุลอยู่ราศีแห่งความสมดุล ความยุติธรรม และความสัมพันธ์ ดังนั้น แกนชีวิตของลัคนานี้จึงไม่ใช่การเอาชนะอุปสรรคเพียงลำพัง เหมือนลัคนาธาตุไฟ หรือการอดทนกัดฟันเหมือนลัคนาธาตุดิน แต่คือการต้องอยู่กับคน อยู่กับระบบ และอยู่กับเกมความสัมพันธ์ตลอดชีวิต ลัคนาตุลเป็นดวงที่ต่อให้คุณอยากอยู่เงียบๆ ชีวิตก็ไม่เคยปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวจริง ๆ เพราะเรือนตรงข้ามลัคนาคือเรือนปัตตนิ ซึ่งหมายถึงคู่ คนอื่น ศัตรูเปิดเผย และผู้ที่มีอิทธิพลต่อชะตา เมื่อเรือนนี้เด่นตั้งแต่พื้นดวง ชีวิตคุณจึงมักมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ ไม่ว่าจะเป็นคนดึง คนผลัก คนสนับสนุน หรือคนทดสอบ ตั้งแต่เด็ก ลัคนาตุลจำนวนมากจะรู้สึกว่าตัวเองต้องอ่านสถานการณ์เก่ง ต้องดูหน้าคนเป็น และต้องรู้ว่าใครคิดอะไรอยู่ แม้ไม่มีใครสอน แต่ชีวิตบังคับให้คุณต้องเป็นแบบนั้น เพราะถ้าคุณพลาด คุณจะเป็นคนที่เสียเปรียบก่อนเสมอ นี่คือแรงกรรมพื้นดวงของลัคนาตุล คือกรรมที่ให้เรียนรู้เรื่องการอยู่ร่วมกับคนแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในเชิงโหร ลัคนาตุลไม่ได้เป็นดวงอ่อน แต่เป็นดวงที่พลังไปอยู่ในเรือนคู่มาก พลังชีวิตของคุณจึงไม่พุ่งออกมาจากตัวเองตรงๆ แต่สะท้อนผ่านคนอื่น คุณจะรู้ว่าตัวเองเป็นใคร เก่งอะไร และควรไปทางไหน ก็ต่อเมื่อมีคนหรือสถานการณ์เข้ามากระทบก่อนเสมอ ชีวิตคุณจึงไม่ค่อยเดินเป็นเส้นตรง แต่จะเดินเป็นจังหวะตามคนและระบบที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้อง ลัคนาตุลย์ยังเป็นดวงที่คิดก่อนทำและชั่งน้ำหนักก่อนตัดสินใจอย่างรุนแรง เพราะคุณไม่ชอบความเสียสมดุล ไม่ชอบการปะทะ และไม่ชอบการเลือกที่ทำให้ใครคนหนึ่งต้องเจ็บโดยไม่จำเป็น แต่ข้อเสียของกรรมแบบนี้คือคุณมักลังเล ช้า และต้องใช้พลังใจสูงกว่าคนอื่นในการตัดสินใจเรื่องเดียวกัน ในทางโหราศาสตร์ เรามักพูดกันว่า ลัคนาตุลย์เป็นดวงของคนที่ต้องเรียนรู้ว่า ความยุติธรรมไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องพอใจเท่ากัน และความสมดุลไม่ได้แปลว่าคุณต้องเสียสละอยู่ฝ่ายเดียว หากคุณยังติดกับดักนี้อยู่ ชีวิตจะวนซ้ำอยู่กับความสัมพันธ์แบบเดิม คนแบบเดิม และปัญหาแบบเดิม แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม เดือนมกราคม 2569 ถือเป็นจุดตั้งต้นสำคัญของลัคนาตุลย์ เพราะพลังดาวหลายดวงกำลังกดมาที่แกนลัคนาปัตตนิอย่างชัดเจน ชีวิตจะเริ่มบังคับให้คุณเห็นความจริงเกี่ยวกับคนที่คุณคบ ระบบที่คุณอยู่ และบทบาทที่คุณรับมานาน บางคนจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองทำหน้าที่เกินส่วน บางคนจะเริ่มอึดอัดกับการต้องรักษาน้ำใจตลอดเวลา และบางคนจะเริ่มตั้งคำถามว่า สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้เป็นเพราะอยากทำจริง ๆ หรือแค่ไม่อยากมีปัญหา นี่ไม่ใช่ช่วงที่ลัคนาตุลย์จะหนีคนได้ แต่เป็นช่วงที่คุณต้องเลือกว่าจะอยู่กับใครแบบไหน และอยู่ในบทบาทอะไรอย่างมีสติ เพราะทุกการเลือกในช่วงนี้จะปูพื้นดวงความสัมพันธ์ การงาน และสถานะทางสังคมของคุณไปอีกยาวไกล
การเงิน คุณค่าในตัวเอง และแนวทางแก้ดวงในเดือนมกราคม 2569 ถ้ามองตามโครงเรือนโหราศาสตร์ไทย ลัคนาตุลย์มีเรือนการเงินอยู่ที่ราศีพิจิก ซึ่งเป็นเรือนที่หนักโดยธรรมชาติ หมายความว่าเรื่องเงินของลัคนานี้ไม่ใช่เรื่องเบา ไม่ใช่เรื่องที่จัดการง่าย และไม่ใช่เรื่องที่คิดแล้วจบเร็ว เงินของคุณมักมาพร้อมแรงกดดัน ความคาดหวัง และภาระบางอย่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเสมอ ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบแทนคนอื่น ภาระในครอบครัว หรือข้อตกลงที่คุณไม่ได้อยากรับ แต่จำเป็นต้องรับ ลัคนาตุลย์จำนวนมากไม่ได้ขาดความสามารถในการหาเงิน แต่สิ่งที่ทำให้การเงินไม่มั่นคง คือคุณมักไม่กล้าตั้งเงื่อนไขกับคนใกล้ตัว คุณอาจเป็นคนที่ยอมจ่าย ยอมช่วย หรือยอมรับภาระเพื่อรักษาความสัมพันธ์และความสงบเอาไว้ โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังทำให้คุณค่าของตัวเองในเชิงการเงิน ลดลงเรื่อยๆ ตามกาลเวลา นี่คือกรรมเก่าของลัคนาตุลย์ที่มักผูกเงินเข้ากับความเกรงใจ ในเชิงโหร เรือนการเงินของลัคนาตุลย์เชื่อมกับเรือนคู่โดยตรง หมายความว่าเงินของคุณมักผูกกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคู่ครอง หุ้นส่วน หรือคนในระบบเดียวกัน หากความสัมพันธ์ดี การเงินจะไหลได้ง่าย แต่ถ้าความสัมพันธ์เริ่มตึง การเงินจะติดขัดทันที ดังนั้นปัญหาการเงินของลัคนาตุลย์จึงไม่สามารถแก้ด้วยตัวเลขอย่างเดียว แต่ต้องแก้ที่โครงสร้างความสัมพันธ์ด้วย เดือนมกราคม 2569 เป็นเดือนที่ดาวบาปเคราะห์หลายดวงกระทบเรือนการเงินและเรือนคู่พร้อมกัน นี่คือช่วงที่ลัคนาตุลจะถูกบังคับให้จัดระบบใหม่อย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายรับ รายจ่าย หรือข้อตกลงทางการเงินที่ค้างคามานาน บางคนจะเริ่มรู้สึกว่าข้อตกลงเดิมไม่ยุติธรรม บางคนจะเริ่มอึดอัดกับการต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบ และบางคนจะถูกสถานการณ์บังคับ ให้ต้องพูดเรื่องเงินอย่างตรงไปตรงมาเป็นครั้งแรก การแก้ดวงของลัคนาตุลในเดือนนี้ไม่ได้อยู่ที่การไปขอพรให้ได้เงินเพิ่ม แต่คือการวางขอบเขตให้ชัดเจน โดยเฉพาะกับคนที่เกี่ยวข้องกับเงินของคุณโดยตรง โหรจะถือว่าถ้าลัคนาตุลยังไม่กล้าพูด ไม่กล้าต่อรอง และไม่กล้าตั้งเงื่อนไข ดวงการเงินจะวนลูปเดิมซ้ำไปอีกยาว แนวทางแก้ดวงที่เหมาะกับลัคนาตุลในเดือนมกราคม 2569 คือ 1. แยกเงินส่วนตัวออกจากเงินส่วนรวมให้ชัดเจน ไม่ใช้คำว่าเดี๋ยวค่อยคิด หรือยังไม่เป็นไร เพราะคำเหล่านี้คือจุดเริ่มของภาระในอนาคต 2. ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบตรงไปตรงมา ไม่หลอกตัวเอง และไม่ปกป้องความรู้สึกคนอื่นจนเสียระบบ 3. กล้าพูดคำว่าไม่ในเรื่องที่เกินกำลัง เพราะในทางโหรนี่คือการตัดกรรมเก่าไม่ใช่การสร้างกรรมใหม่ อีกหนึ่งการแก้ดวงเชิงโหรคือการทำบุญ หรือการกระทำที่เกี่ยวข้องกับความยุติธรรม เช่น ช่วยเหลือคนที่ถูกเอาเปรียบ ช่วยสนับสนุนคนที่ไม่มีเสียง หรือทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยด้วยความเป็นธรรม โดยไม่เอาตัวเองไปเป็นฝ่ายเสียเปรียบ โหรถือว่านี่คือการใช้พลังลัคนาตุลในทางบวก และจะช่วยเปิดทางการเงินในระยะยาว เมื่อคุณเริ่มแก้ที่โครงสร้างไม่ใช่แค่แก้ที่ปลายเหตุ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน เงินจะเริ่มนิ่งขึ้น ความกดดันจะลดลง และคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องแลกศักดิ์ศรีหรือความสบายใจเพื่อให้ชีวิตเดินต่อเหมือนที่ผ่านมา
การงาน อำนาจในระบบ และเกมความสัมพันธ์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ถ้าพูดกันตามโครงดวงจริง ๆ การงานของลัคนาตุลไม่เคยเป็นเรื่องของงานอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของอำนาจ บทบาท และตำแหน่งของคุณในระบบที่คุณเข้าไปอยู่เสมอ ลัคนานี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทำงานแบบลุยเดี่ยว แต่ถูกออกแบบมาให้ทำงานท่ามกลางคน ท่ามกลางความคาดหวัง และท่ามกลางเกมความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ในโหราศาสตร์ไทย เรือนการงานของลัคนาตุลคือราศีกรกฎ ซึ่งเป็นเรือนที่สะท้อนเรื่องความรับผิดชอบ ความคาดหวังจากผู้ใหญ่ และภาระที่ไม่ได้เขียนอยู่ในสัญญา ลัคนาตุลจำนวนมาก จึงมักทำงานที่ต้องดูแลคน ไม่ว่าจะเป็นการบริหารทีม การประสานงาน การรับแรงกดดันจากบนลงล่าง หรือการเป็นคนที่ต้องคอยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแทนคนอื่นอยู่ตลอด คุณอาจไม่ใช่คนที่ตำแหน่งสูงที่สุดในองค์กร แต่คุณมักเป็นคนที่ขาดไม่ได้ ถ้าคุณหยุด ระบบจะเริ่มสั่นทันที นี่คือรูปแบบการงานของลัคนาตุลที่พบได้บ่อย และเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงเหนื่อยกับงานมากกว่าที่ควร ทั้งที่ผลงานก็ไม่ได้แย่
เมื่อดูแกนอริ กัมมะ ลาภะ จะเห็นชัดว่า ลัคนาตุลทำงานอยู่ท่ามกลางแรงเสียดทานตลอดเวลา เรือนอริสะท้อนเรื่องปัญหา คู่แข่ง และคนที่ไม่พูดตรงๆ ส่วนเรือนลาภะสะท้อนเรื่องผลประโยชน์ การยอมรับ และเครือข่ายที่คุณต้องพึ่งพา นั่นหมายความว่า ทุกการขยับในเรื่องงานของคุณ มักมีทั้งคนที่ได้ประโยชน์ และคนที่ไม่พอใจเกิดขึ้นพร้อมกัน ลัคนาตุลย์จึงเป็นดวงที่เก่งแต่ไม่ดังง่ายในช่วงต้นชีวิต เพราะคุณมักเลือกทำให้ระบบเดินได้ มากกว่าทำให้ตัวเองโดดเด่น คุณอาจเป็นคนที่ผู้ใหญ่ไว้ใจ แต่ขณะเดียวกันก็ถูกจับตามอง ถูกคาดหวัง และถูกใช้งานหนักกว่าคนอื่นโดยไม่รู้ตัว เดือนมกราคม 2569 เป็นช่วงที่พลังดาวจะกระทบเรือนการงานของลัคนาตุลย์อย่างชัดเจน คุณจะเริ่มเห็นโครงสร้างที่แท้จริงของที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นว่า ใครคือคนมีอำนาจจริง ใครเป็นแค่ชื่อ ใครได้ประโยชน์จากแรงของคุณ และใครพร้อมจะผลักภาระมาให้คุณอีกต่อไป ช่วงนี้หลายคนจะเริ่มรู้สึกว่า ความอดทนแบบเดิมกำลังไม่คุ้มอีกแล้ว ในเชิงโหร นี่คือจังหวะที่ลัคนาตุลย์ต้องจัดตำแหน่งตัวเองใหม่ ไม่จำเป็นต้องแตกหัก แต่จำเป็นต้องชัด คุณต้องรู้ว่าหน้าที่ของคุณจบตรงไหน ความรับผิดชอบอะไรไม่ใช่ของคุณ และงานแบบใดที่คุณควรรับหรือไม่ควรรับ ถ้าคุณยังทำทุกอย่างเหมือนเดิม ดวงจะบังคับให้คุณเหนื่อยหนักขึ้นจนร่างกายหรือใจส่งสัญญาณแทน การแก้ดวงการงานในเดือนมกราคม 2569 สำหรับลัคนาตุลย์ คือการใช้สติและโครงสร้างมากกว่าอารมณ์ 1. วางขอบเขตงานให้ชัด ไม่รับงานนอกเหนือบทบาทโดยไม่มีเงื่อนไข 2. สื่อสารกับผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจอย่างตรงไปตรงมาแต่สุภาพ 3. เลือกยืนในตำแหน่งที่คุณไม่ต้องคอยแก้ปัญหาของคนอื่นตลอดเวลา ในทางโหรถือว่าการทำงานอย่างเป็นธรรม ไม่เอาเปรียบใคร และไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบคุณ คือการใช้พลังลัคนาตุลย์ในทางที่ถูกต้อง เมื่อคุณทำเช่นนี้ต่อเนื่อง ชื่อเสียงและความมั่นคงจะค่อยๆสะสม แม้จะไม่หวือหวา แต่จะยืนระยะได้ยาวและไม่พังกลางทางเหมือนที่ผ่านมา
ความรัก ความสัมพันธ์ลึก และคู่กรรมที่ส่งผลต่อทั้งชีวิต ถ้าพูดกันตามโครงดวงโหราศาสตร์ไทย ความรักของลัคนาตุลย์ไม่ใช่เรื่องเบา ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ และไม่ใช่เรื่องที่เข้ามาแล้วผ่านไปง่ายๆ เพราะเรือนปัตตนิ ซึ่งเป็นเรือนคู่ครองและศัตรูเปิดเผย อยู่ตรงข้ามลัคนาโดยตรง นั่นหมายความว่า คนรัก คนใกล้ตัว และคนที่มีอิทธิพลต่อชีวิตคุณ จะเป็นตัวแปรสำคัญที่เปลี่ยนทิศทางชีวิตคุณได้จริง ไม่ใช่แค่ทางอารมณ์ แต่รวมถึงการงาน สถานะ และการตัดสินใจระยะยาว
ลัคนาตุลย์มักไม่เลือกคู่จากความรู้สึกอย่างเดียว แต่เลือกจากภาพรวมของชีวิต คุณจะมองว่าถ้าอยู่กับคนนี้ชีวิตจะเดินไปทางไหน ระบบจะเป็นอย่างไร แล้วเราจะรักษาสมดุลของชีวิตได้หรือไม่ ด้วยเหตุนี้เอง คุณจึงมักดึงดูดความสัมพันธ์ที่จริงจัง มีเงื่อนไข และมีผลผูกพันสูง แม้ในใจจะอยากรักแบบสบายๆก็ตาม ในเชิงกรรม ลัคนาตุลย์มักเจอคู่ที่มาในรูปแบบคู่เรียนรู้มากกว่าคู่สบายใจ คนเหล่านี้อาจไม่ใช่คนที่ทำให้คุณมีความสุขตลอดเวลา แต่เป็นคนที่ทำให้คุณเห็นตัวเองชัดขึ้น เห็นขีดจำกัดของการยอม เห็นเส้นแบ่งระหว่างความรักกับการเสียสละ และบังคับให้คุณตั้งคำถามว่า ความสัมพันธ์แบบไหนที่คุณควรอยู่ต่อ และแบบไหนที่คุณควรถอย เดือนมกราคม 2569 เป็นช่วงที่ดวงความสัมพันธ์ของลัคนาตุลย์จะถูกกระทบแรงพอสมควร ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ ไม่ชัดเจน หรือมีปัญหาซ่อนอยู่ จะเริ่มแสดงตัวมากขึ้น บางคู่จะเริ่มคุยกันจริงจังเรื่องอนาคต บางคู่จะเริ่มรู้สึกว่าการประนีประนอมแบบเดิมไม่เพียงพออีกต่อไป และบางคนอาจต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่เลี่ยงมานาน สำหรับคนโสด ลัคนาตุลย์ในช่วงนี้มีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาเร็ว แต่ความสัมพันธ์จะไม่เล่น คนที่เข้ามามักเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความคิด การตัดสินใจ หรือสถานะของคุณอย่างชัดเจน โหรขอถือว่าถ้าเจอความสัมพันธ์ในช่วงนี้ ต้องดูการกระทำมากกว่าคำพูด เพราะดวงบอกว่าความรู้สึกอาจพาไปเร็ว แต่ผลลัพธ์จะอยู่ยาว การแก้ดวงความรักของลัคนาตุลย์ในเดือนมกราคม 2569 ไม่ใช่การฝืนให้ความสัมพันธ์อยู่ต่อ และไม่ใช่การตัดแบบหุนหัน แต่คือการตั้งสมดุลใหม่ให้ชัด 1. กล้าพูดความต้องการของตัวเองโดยไม่กลัวว่าจะดูเห็นแก่ตัว 2. ดูว่าความสัมพันธ์นั้นให้พลังชีวิตหรือดูดพลังชีวิตจากคุณ และ 3. เลือกอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณไม่ต้องลดคุณค่าของตัวเองเพื่อรักษาความสงบ ในทางโหร การรักษาความยุติธรรมในความสัมพันธ์ คือการแก้กรรมของลัคนาตุลย์โดยตรง เมื่อคุณไม่ยอมเอาใจตัวเองไปแลกกับความสบายใจของคนอื่น ดวงความรักจะเริ่มนิ่งขึ้น และจะส่งผลดีต่อการงานและสุขภาพจิตตามมาโดยอัตโนมัติ จบไปแล้วนะครับ ลัคนาตุลย์ในเดือนมกราคม ปี 2569 ใครที่คิดว่าคลิปเป็นประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อแจ้งเตือนคำทำนายในเดือนถัดไปด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ